สังขารนะสังขารสังขารไม่เที่ยง ไม่ดูเลยนะ ไม่ดูทรวดทรงหกเอวของตัวเองเลยนะ นะ นะ นั่นไง นั่นไง ใครเป็นคนเก็บเนี่ยเละ ไหนหันหน้ามาซิ ดู ดู อ้วนตัวโตแล้วโอ้โหยังฝืนไปนอนอยู่ข้างบนแล้วดู เออ นี่เฮ้ยแปลกนะ สองทีแล้วเนี่ยเละ หวงจังเลยเนี่ยสร้อยอันเนี้ยหวงจังเลย ดีๆสิ แม่ไม่ได้ใส่ให้แล้วลูก เดี๋ยวรอสร้อยใหม่ อ่ะ หวง อ่ะ ดู <laughs> ดู ตัว โอ้โหหลากกำแพงดู ตัวนิดนึง ดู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  <laughs> ดูความพยายามของมะลินะคะ เดี๋ยวดูมุมนี้นะ เดี๋ยวดูให้ดูมุมนี้นะว่าเขาล้นโต๊ะแค่ไหน โต๊ะ ดู <laughs> ฝืนนะ ความพยายามฝืนมาก เฮ้ย ตูดมันเลยแล้วเนี่ย ดู งอไหมเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ดูดูดู อุ้ยสาวน้อยสาวน้อย